จับปลานะคะ ชลประทานนะคะ บ้านห้วยหลาวค่ะ ดูค่ะ เหตุการณ์สดๆนะคะ ตอนนี้เวลา 10 โมงครึ่งนะคะ โดยประมาณ เดี๋ยวซูมไป ซูม ใครต้องการมานะคะ นะคะ อันนี้ โอ้ นี่กลางไปแล้ว โอ้ ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ ทอดแหนะคะ บักหลามาแต่บ้านใด
บ้านบัวมาศครับ
บ้านบัวมาศ อันนี้เพิ่นเสียเงินจักบาทเนี่ย ไม่ จับปลานี่
200 ครับ
200
คันมีแพ 300
อ๋อ อ๋อ คันมีแพ 300
ครับ
อ๋อ นี่นะคะ ค่ะ บรรยากาศสดๆนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายมุมอื่นด้วยนะคะ ค่ะ เพิ่นน่ะ เปิดเพลงกับพอ เพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ เรื่องเพิ่น เพิ่นเล็กๆน้อยๆเล่นน้ำได้บ่ ค่ะ การทอดแห ไม่ได้ทอดแหละ โอ้ วันนี้แบบเมื่อกี้ ล้อพญาเนี่ย ล้อพญาเนี่ย ล้อเสร็จกลางมาซิเนี่ย ตั้งท่าแล้วพญา โอ้โห นี่ได้ปลาตั้งเยอะครับ
วานไปเลย แข็ง
ค่ะ โอ้โห เหตุการณ์สดๆนะคะ บรรยากาศการจับปลานะคะ ที่หมู่บ้านเรานะคะ อันนี้สระของหมู่บ้านนะคะ ก็วันนี้เปิดให้มีการจับปลาได้นะคะ 200 บาทค่ะ ถ้าเป็นแพนะคะ จะ 300 บาทค่ะ ไปถ่ายมุมอื่นด้วยค่ะ นะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศมาฝากค่ะ
ปลามันใส่เบิดแล้วตา ปลามันใส่เบิดแล้ว
ตามมาค่ะ ตอนนี้นะคะ ดูภาพ ตอนนี้เราจะไปหาแม่มะนาวกัน มือบังกล้องหรือเปล่าจ๊ะ ฉันจะไปตัดเองนะคะ มือกล้องกิตติมศักดิ์ของเราค่ะ น้องโบนัสนะคะ ว้าว ชะอมค่ะ นี่ค่ะ ผักขาค่ะ น่ากินมากค่ะ น่ากินมาก เพิ่นน่ะ บรรยากาศการจับปลา ค่ะ เรากำลังมาที่การดูเขาจับปลานะคะ ไปค่ะบรรยากาศค่ะ เป็นไง เป็นไง ขายนี่ตีคือมันเด้ <laughs> ตี จ้า แล้วย่างเบิ่งทางผุ้นก่อนย่า จ้า เดี๋ยวย่างเบิ่งเพิ่นก่อน ฮะ พากินกับโบนัส <laughs> ไปไหนโบ ไปหาน้องทำไมอะ
เบิ่งน้องอยากไปหาจะเอากล้วยปะน่ะ
<laughs>
เออน้องมาเร็ว
เบิ่งเพิ่นหาปลาเพิ่น ให้เบิ่งนำอ้าย บรรยากาศ พากินแปวควายแล้ว เพิ่นน่ะ เพิ่น ไอ้เปาะบ่อยู่เนาะ ไอ้เปาะก็สิมัก โอ้โห อ้าว ลูกหมัน มีเรือด้วยค่ะ ตรงนั้นค่ะ มีเรือ เพิ่นน่ะ
โอ้โห เรือเรา มันมีของมันคืออยู่ อยู่ซื่อเหรอ คือจังมันปล่อยสมอไหม หมอเรือ คือจังมันปล่อยหมอหอบหมอหอบ
ไปอาโบนัส
ส่งหมอหอบ
ไปน้าบ่เฮาอะ ปลูกต้นไม้ปะ ปลูกต้นไม้นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆนี้นะคะ ทุ่งนานะคะ นะคะ เอาปิดคลิปให้นะ สวัสดีค่ะเร็ว บ๊ายบาย เติมพลังนะคะ เติมพลัง นะคะ แม่ค้าก็มาให้บริการถึงที่เลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศของเรานะคะ <laughs> ได้จักโลแล้ว จักสิหนีไปไสเนาะปลากะเด้ อ้อมเต็มน้ำอยู่ <laughs> เออคันเฮาเป็นปลาสิจะแนว ได้หรอกเตียลูกสิ้น ไป ไปบ่ ไป ไป เดินขึ้นไป อีกมุมหนึ่งค่ะ ว่าจะไปไม่ไปสักทีนะคะ เก็บบรรยากาศเพราะนานๆจะมาทีหนึ่งนะคะ จะเจอแบบนี้ทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ไปหาดูคนขาย <laughs> ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตอนนี้ ตามหาคนขายก๋วยเตี๋ยวค่ะ ไป ตามหาแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ได้ยินว่าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวสวยนะคะ ก็เลยมาตามหานะคะ เมาเนี่ยบอกให้มาตามหาแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว <laughs> กินวะบัว กินบ่ เอาไม่ใจสวัสดีจ้า เจ้าแม่เตี๋ยมาจองสื่อปลาเตี๋ย จองจักตันมาเนี่ย <laughs> เอาไปมกใส่ปลา ให้ใส่มกใส่ปลาขายเนี่ย <laughs> นะคะ ดูนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ เวลากินก๋วยเตี๋ยวบ่ ฮะ กินบ่ ไปกินไงกินไป โอ้ยเมื่อกี้ เป็นอย่างว่างหัน ปลาเต้นลงน้ำเลี้ยวทายบ่ทันผู้ใดล่ะ แต่ละตัวแล้วแต่
พี่น้องบ้านอื่นมันมาลงปลาเพิ่นได้หลายๆโลด
แต่ละตนคน แต่ว่า
ให้ได้ทุกคนนั่นล่ะให้ได้ทุกคน
ก็ดีใจน้ำปลาอยู่นะปลานี้หลอดได้ <laughs> เมื่อกี้เสียงห้องเซลๆเอาขึ้นมาถ่ายบ่ทันนะจ้ะ ปลาบักใหญ่พะนะโดดหนีลงน้ำ ปลาโดดหนีลงน้ำ พะนะ <laughs> ส่วนเรามาเพื่อมา ดูชมค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็คุณโบนัสนะคะ ก็กำลังสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ
วันนั้นนั่งกินบ่
ให้มันนางกิน
มานั่งกินแล้ว
ไปนางกินกับยายยุน ไปนางกินกับยายยุน
ตั้งตั้ง ตั้งตั้งตั้งไว้เลย มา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 
กิน
เอาน้ำตกอะไรกินของเขาสมมติยังไงเพื่อนออกมาตรงนี้เรื่องข่อยหอมก๋วยเตี๋ยวเนาะข่อย
มีส้มตำกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ นี่นะคะ ส้มตำ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ส่วนนี้นะคะ พนักงานเติมไฟนะคะ <laughs> ก็เป็นเมียนายช่างใหญ่นะคะ <laughs> สองคนนี้ ยุใส่มันเดียวยุใส่ อ๋อหนึ่ง สองสามจีด มันเห็นอย่างมันถาปลาเตะ เอามันกับลงปลากันน่ะ มันขึ้นแพ้บ่ อ๋อ อ๋อ ค่ะ มาค่ะ ชนประทานบ้านห้วยหลาวนะคะ โอเคค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกันจ้ะถ่ายก๋วยเตี๋ยวให้ดูก่อน มี นายช่างใหญ่นะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันค่ะ
พี่กินเบิด
ได้กี่ตันแล้วคะตอนนี้
อ๋อแล้วเนี่ยเตรียมน้ำครับแล้วเนี่ย
อ๋อ เต็มน้ำคืออะไรเต็มน้ำคืออย่างคือน้ำมันบ่
เต็มน้ำ ผมไม่หวังสีไส้ครับแล้วเนี่ย
<laughs> หมายถึงอีหยัง
ไม่หวังสีไส้แล้วเนี่ย เบิ่งครับ ปลาดู
อ๋อ ก็เลยขาดเลยเตี๋ย
ปลาดูขาดครับปล่อยเดี๋ยวตัว
ดีเนาะ หูผู้ดีเป็นคนมีบุญวาสนา โอ้ย ขอให้ปลาหลุดหลายๆเด้อ ไหนค่ะได้ปลากี่ตัวคะ
10 ตัวครับ
เนอะกับพอมาขี่โมกันด้วย <laughs> ไอหลีเตี๋ยปลาอย่างแน่10 ตัวเอาอะไรมา
ปลาดิน
ฮะ
ปลานิล
ปลานิลกี่ตัว
2 ตัวใหญ่
ปลานิล2 ตัวใหญ่อะไรอีก
เราเจอเจียววะเนี่ย
เลี้ยงบ่
ไอ้ความเลี้ยงวะท่าน
เลี้ยงบ่
เลี้ยง
ปลาขาว
ปลาขาวกี่ตัวเดี๋ยวถามลูกเธอก่อน มาหันปลานิล2 ตัวปลาขาว8ปลายังอีก
แล้วก็ปลา ตอง
ปลาตองฟังเด้อ ปลาตองจักตัว
2
2อ่ะยังอีก แค่นี้เอาฟัง
นี่ปลาทูวะ
ลูกบอกว่าลูกบอกจับปลาได้10 ตัวปลานิล2 ตัวใหญ่ปลาขาว8ปลาตอง2บวกกันเป็น10 <laughs> อีหลีเตี๋ย โอเคโอเค <laughs> ไปค่ะ ดูต่อค่ะ อีหยังก่อบ่ได้ยินเปล่าไม่เบิ่ง
ลงท่านครับ
<laughs>
มองเก้าเด้อมือกับมองเก้า
ไปหุ่นสามขานี่ล่ะ
เปรียวปลาไอ้อ้อมเจ้าท้ายปลาข่อยเด้อ
อยู่ไส
ข่อยเอามาเอาลงปืนเนี่ย
โอ้ยเอาขึ้นมาเบิ่งกันนะมันนี่ตาบ่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
หมายถึง อย่าไปเอาถุงปุ๋ยคนอื่นมาอ้างเด้อ อันนี้ค่ะนายช่างนะคะ ไปเอาถุงคนอื่นมาให้ดูนะคะ
ว้ายแม่นอีหลีว่าไปของผู้ใดมาบุนี่
อันนี้หน่อยนะครับ
ตักนี่เดี๋ยวตักละ10 ตัว เห็นปะ
ตามันตกป่าสุวตัก
นี่ค่ะ
แมนครับอันนี้แหละครับ
ตาบ่นี่โอ้
กะขออนุโมทนานำเด้อ
โอ้ได้หลายตัวนี่แม่
อาจจะเอาปลาไปปล่อยก็ขออนุโมทนานำ
อันนี้สิไปท่านของเก้านะครับสิไปปล่อย
เอาจะเป็นเอาอนุโมทนาจ้ะสาธุ
ได้แล้วผมก็สิไปปล่อยนะครับเด้อ
จ้ะ ก็ขอให้ได้บุญหลายๆ
ครับ
อันนี้ตัวนี้ยกขึ้นจับถ่ายรูปแน่ มาลงไปแซม
เดี๋ยวท่าน
อันนี้สิไปปล่อยครับลงท่าน
หนึ่งสองสาม ถ่ายน้ำกันไปถ่ายน้ำเขาหน่อยนะ
เอามา
ไปถ่ายน้ำเขา
เพิ่มเดี๋ยว
ไปถ่ายแม่ตากไปถ่ายรูปน้ำอ้ายนั่นพอหนึ่งโอ๊ย ปลาดิ้นปลาดิ้นหนึ่งสองสาม อ่ะเบิ้ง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 หนึ่งสองสาม โอเค นะ
อันนี้เสียให้ไหมครับ
เขาบ่ได้คือหมานถุงเนี่ย ได้บ่ได้เข้ม
นี่เป็นของเพื่อนผู้นั้น
อันนี้ไอออนคือได้หลายแท้เนาะ แล้วว่าได้สามถุงปุ๋ย เราบ่ได้เท่
คนอีกทุกปีอย่างเงี้ยครับคนไม่ตรงที่ละ
ผู้ใดหาตักหาเตี๋ย
ในวันขักวันเนี่ยคนอีกคนอีก
อ๋อ ฟังอ่ะลูกว่าลูกหาพอไปหาหลักของคนอื่นมาใส่
เอาไปขึ้นเพิ่นก่อนครับ
ลูกลงน้ำ
เอาไปขึ้นเพิ่นก่อน เอาเห็นได้เขาจะบ่เอาเนี่ย
ว่ากูท่านป่าแม่มาหาไม่อย่าพลาดมัด
เห็ดปะ
บ่ครับเอาไปขึ้นเพิ่นครับ
ปลาสมตำนะจ๊ะ
น้ำป่า
ตำป่านะคะ อันนี้นะคะ เมียในช่างนะคะ <laughs> ตำถาดนะคะ อันนี้ก็คือลูกในช่างนะคะบอกว่าได้ปลา10 ตัวนะคะแต่เราบวกกันแล้วเราได้12 ตัวนะคะเมื่อกี้ อีก2 ตัวจะไปปล่อยเห็นปะ แซ่บปะ ลงอีกบ่น้ำ
งง
ลงจากชั่วโมงแล้ว ว่าหนาวเด้อ หนาวปะ
มันลงก่อนมาแต่มันเอาไงมันเลยคือมันเลยคือหน่อยคือพายุภาษาเอาไงเขาจะต้องได้หลายกว่านั้น
ค่ะ บรรยากาศนะคะ มาค่ะ มากินกับโบนัสนะคะ อร่อยไหมคะ โอ้ยชี โอ้ยชี ค่ะ
เรียกคนเซ็ง มานั่งมาไม่เรียกคนเซ็ง เซ็งเหมือนทุกคนเลย
<laughs> บออยากอายแล้วเดี๋ยวนี้หิวอย่างเดียว หิวบ่คะเลย หิวมากเอามาดูส้มตำต่อค่ะ มาดูตำป่านะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ กินมาบัวโอ้กินไม่ได้มันเผ็ด น่ากินแต่เธอกินมาเมื่อละเตี๋ยก๋วยเตี๋ยวอ่ะเอาอีกบ่
หมดแล้ว
เอาอีกบ่ หิวน้ำ ไปเอาน้ำน้ำมะนาวไป เอาน้ำให้มันกินน้ำเนี่ยคุณ นี่นะคะ1 2 3โอเค หอม
หอมมาก
หอมมะนาว ไปเอาน้ำ สวัสดีค่ะยังดี ขอบคุณค่ะ
ผู้หนึ่งใน200ผู้หนึ่ง300
บรรยากาศค่ะ ปีนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ
ได้ทุกคน
น้ำก็ลึกนะคะ
เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นได้ปลาเมียบ้านไปสู่ครอบครัวเพิ่นเด้อ กินไปท่านเด้อผู้ใดเพิ่นมาได้ก็เพิ่นได้เด้อ ปูภาษาเอ้ยปักใส่แหเพิ่นแล่นใส่แหเพิ่น
คินนะคะ เด็กชายพาคินนะคะ ลูกพ่อเปาะนะคะ ลูกพ่อเปาะนะคะ ผู้ที่ชอบจับปลานะคะ โตมาก็คงจะเหมือนพ่อนะคะ <laughs> พาคิน บ๊ายบายบ๊ายบายนะ บ๊ายบาย <laughs> เอาดิไปพาคินค่ะโบนัสมากินให้พาคินเลือกไปเอาลูกชิ้นไปพาคินไป นี่นะคะโบนัส นะคะ พี่สาวของพาคินนะคะ โบนัสสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปนะกัน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจากชลประทาน บ้านห้วยหลาวค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจริงๆแล้วนะคะบ๊ายบาย เด็กน้อยเล่นนะ ถ่ายรูปเด็กน้อยเล่นนะ จ้า ให้เด็กน้อยเล่นน้ำก่อนเพิ่น เพิ่นน่ะเดี๋ยวเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำ ม่วนคักม่วนแน่เพิ่นน่ะ เออ ม่วนคักม่วนแน่ เออ ก็จะม่วนก็จะเย็นดีเนาะ เพิ่นน่ะ ทั้งเปิดเพลงเต้นทั้งหยัง โอ้ย จ้า ไป กลับบ้านกันค่ะ บรรยากาศนะคะ คนมาขายปลาตรงนั้นนะคะ แต่เราไม่เดินไปดู เขาบอกว่ามีทั้งโลละ 60 70 นะคะ คนมารอซื้อปลาตรงนี้นะคะ บรรยากาศรอบๆ ข้าง น้องวัว แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นซุ้มที่เขาจะสำหรับคนที่จะมาหาปลาแล้วก็ลงแพนะคะ ค่ะ ดูเด็กเล่นน้ำกันค่ะ ไปใส่อะ มาจับปลาเหรอติ บ่จุใจมาเบิ่งหน่อยน้ำทางนี้ นี่นะคะ บรรยากาศค่ะ ไป คลิปรอบที่ 3 ค่ะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายจริงๆ แล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ